ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า พวกเราทุกคนก็จะได้เห็นแล้วนะครับสำหรับเอเจนต์คนใหม่แห่งเกม Valorant ซึ่งจะเข้ามาเป็นเอเจนต์ลำดับที่ 28 ในตำแหน่ง Duelist ซึ่งจะมีการเปิดเผยเอเจนต์ใหม่ในการแข่งขัน show match ที่จะเป็นการเจอกันระหว่างทีมนานาชาติที่นำโดยเทนต้องมาเจอกับทีมไทยที่นำโดยซูเปอร์บัสแต่ก่อนที่เราจะไปดูพร้อมกันว่าเอเจนต์ใหม่นั้นหน้าตาเป็นยังไง และจะใช่คนไทยอย่างที่ทุกคนคาดกันหรือเปล่า ผมก็อยากจะพาทุกท่านนะครับมาดูกันว่าในตอนนี้พวกเรานั้นรู้อะไรแล้วบ้างเกี่ยวกับเอเจนต์คนนี้ จากสิ่งที่ทาง Riot นั้นปล่อยออกมา และจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะเป็นเอเจนต์สัญชาติไทย เราก็ลองไปรับชมสิ่งที่ Riot บอกใบ้เรามากันเลยครับ สิ่งแรกที่เรารู้เกี่ยวกับเอเจนต์คนนี้ นั่นก็คือคลิปวิดีโอที่ทาง Riot นั้นการปล่อยออกมา โดยภายในคลิปได้มีการให้ผู้เล่นที่เป็นระดับ pro player จากหลากหลายทีมที่เข้าแข่ง Master Bangkok มาพูดถึง skill ของเอเจนต์ใหม่คนนี้ และแนวทางการเล่น โดยทางผู้เล่นจากทีม DRX ได้บอกว่าเอเจนต์คนใหม่นี้เหมือนกับการเอาเจ็ตโยรุเรนามาผสมรวมกันเหมือนกับสลัดผลไม้ และมันโคตรบ้า ต่อไปนี้คงจะไม่มีใครเลือกหยิบเจ็ตอีกแล้ว skill ของเอเจนต์ใหม่นั้นดูรวดเร็วและรุนแรงมาก และผู้เล่นจากทาง G2 บอกว่าเอเจนต์ใหม่นั้นมีความรวดเร็วมากๆ และไม่มีทางที่จะหยุดมันได้เลย และผู้เล่นจากทาง Sentinel เซลซิสได้บอกว่า Duelist คนนี้นั้นเป็น Duelist สไตล์ที่บุกได้อย่างดุดัน โดยเซเคนบอกว่าเอเจนต์คนนี้นั้นมีความน่ารำคาญมาก ดังนั้นถ้าเขาได้เล่นก็คงจะสนุกมากทีเดียว ผู้เล่นจากทีม Vitality ได้กล่าวคำอวยพรให้กับผู้เล่นตำแหน่ง Sentinel ว่าขอให้ทุกคนที่คุม site อยู่นั้นโชคดี ผู้เล่นจากทาง T1 บอกว่าเอเจนต์คนนี้เป็นเอเจนต์ที่เหมาะมากกับเกม Valorant และชุด skill ของเอเจนต์จะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน และผู้เล่นหลาย ๆ คนนั้นยังมีการเสนอชื่อว่า Duelist คนใหม่นี้เหมาะกับนักแข่งคนไหน โดยหลายคนก็บอกว่าเป็นสไตล์ที่เหมาะกับทางออกซี่ของทาง Cloud9 และจอกิโมจาก G2 หรือจะเป็นเดอร์เกอร์จากทีม Vitality โดยปาทิเทคยังเสริมต่อว่าเอเจนต์คนนี้นั้นน่าจะไปได้ในทุกแผนที่ โดยเฉพาะแผนที่ที่เคยเป็นแผนที่ที่ใช้เจ็ตอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว โดยเซเคนก็ได้มีการแนะนำ comp ที่เหมาะกับเอเจนต์คนนี้ไว้ นั่นก็คือเอเจนต์คนใหม่คนนี้ Neon Raze Breeze และ Tejo โดยไม่จำเป็นต้องมี smoke ก็ไม่รู้ว่าที่เซเคนพูดแบบนี้ เพราะว่าเอเจนต์คนใหม่นั้นมี skill smoke เหมือนกับเจ็ตหรือแค่พูดปั่นกันแน่ แต่จากที่ทุกคนบอกว่าเอเจนต์คนใหม่นี้จะมาแทนที่เจ็ตซึ่งเอเจนต์เจ็ตก็เป็น duelist คนเดียวที่มี smoke อยู่ภายในเกมตอนนี้ ก็มีความเป็นไปได้ว่าเอเจนต์คนใหม่นั้นอาจจะมี skill smoke หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีในเกม และนี่ก็คือข้อมูลสรุปสั้นๆ จากคลิปวิดีโอที่ Riot นั้นให้ pro player มาพูดถึงเกี่ยวกับตัวเอเจนต์ใหม่นะครับ และหลังจากนั้นทาง Riot Game ก็ได้มีการปล่อยคลิป skill ของเอเจนต์ใหม่ นั่นก็คือคลิปที่คิวจอยนั้นกำลังกระโดดอยู่ในสภาพที่ slow แบบหนักมากๆ และต่อมายังมีการลงภาพที่เป็นเอเจนต์ใหม่นั้นวิ่งผ่านตลาดในประเทศไทยด้วยความเร็วสูงเหมือนกับสายฟ้า ด้วยแคปชั่นที่ว่าฉันได้ยินคุณแล้วที ฉันจะไปถึงที่นั่นอย่างรวดเร็ว ซึ่งที่ผ่านๆมา Riot ก็ชอบบอกใบ้ประเทศบ้านเกิดของเหล่าเอเจนต์ไว้ในภาพโปรโมทพวกนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เช่นในตอน Deadlock หรืออีกหลายๆเอเจนต์ก็ทำให้คาดเดาได้ว่าเอเจนต์คนใหม่นี้น่าจะเป็นเอเจนต์ที่มีสัญชาติไทยจริงๆ และต่อมาก็ได้มีการปล่อยคลิปดวงตาของเอเจนต์ใหม่ออกมาพร้อมแคปชั่นว่าปล่อยให้พวกนั้นเรียงหน้ากันเข้ามาเลย ฉันจะลุยแล้วนะ และจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่Riot นั้นก็ชอบบอกใบ้อยู่เป็นประจำ เกี่ยวกับตัวเอเจนต์ใหม่ นั่นก็คือรูปแบบของถ้วยในการแข่งขันต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น เช่นในตอนเปิดตัวเอเจนต์โครฟถ้วยในการแข่งขันนั้นก็เป็นถ้วยลายผีเสื้อที่บ่งบอกถึง skill ของตัวโครฟเอง และถ้วยในการแข่งขัน master bangkok ในครั้งนี้ ถูกทำออกมาเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดที่มีประกายวิงวับ นี่อาจจะเป็นการบอกใบ้ลักษณะ visual ของ skill ของเอเจนต์ใหม่ก็เป็นไปได้ และสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้เล่ามาในคลิปนี้เอเจนต์คนใหม่นั้นจะมี skill slow ที่หนักมากๆ และน่าจะเป็นเอเจนต์ที่มีความรวดเร็วในการเคลื่อนที่ หรือเปิด site ได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็น skill พุ่ง dash เหมือนกับเจ็ตหรือว่า skill ที่ทำให้ตัวเองนั้นเคลื่อนที่ได้เร็วเหมือนนีออน ส่วนนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ และเอเจนต์คนนี้สามารถเล่นได้ในแผนที่ที่ปกติแล้วจะมีการใช้เจ็ตกัน และเป็นเอเจนต์ที่มี skill ที่สามารถใช้ในการก่อกวนทำให้อีกฝั่งนั้นเกิดความรำคาญได้ มีความเป็นไปได้สูงที่เอเจนต์คนนี้นั้นจะเป็นสัญชาติไทย แต่ผมก็ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าที่ pro player หลาย ๆ คนพูดแบบนี้ ก็อาจจะเป็นได้ทั้งความจริง หรืออาจจะไม่จริงก็ได้ หรืออาจจะเป็นแค่การพูดปั่น หรือพูด hype กัน เพื่อให้คนตื่นเต้น แต่เราก็จะได้รู้กันแล้วในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ใน show match ที่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่ก็คือทั้งหมดแล้วของข้อมูลที่เรานั้นมีอยู่สำหรับตัวเอเจนต์ใหม่ในตอนนี้ และในอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะมีการเปิดตัวเอเจนต์ใหม่อย่างเป็นทางการ ดังนั้นผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันในคลิปหน้าที่จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเอเจนต์ใหม่หลังเปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ต้องขอรบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แต่ก่อนจะจากกันไป ผมก็ต้องขอบอกว่า Valorant นั้นไม่ได้มีเอเจนต์สัญชาติไทยเพียงแค่คนเดียวภายในเกม เพราะก่อนหน้านี้นั้นยังเคยมีเอเจนต์สัญชาติไทยออกมาก่อนหน้านี้แล้ว นั่นก็คือแชมเบอร์